ลูกแก้วมังกรตอนที่2ข้ามเวลา TheSeries เราจะมาพูดถึงพวกทหารเอกของ จักรพรรดิ ก็โดยความโลภแหละครับโดยความโลภที่ว่าอยากจะได้สมบัติของมังกร เอามาทนุถนอมประเทศชาติก็เลยสั่งนางพวกเนี้ย สั่งนางพวกเนี้ยนางพวกทหารองครักษ์พาลาดินต่างๆนานาเนี่ยให้ไปจัดการกับการขโมยมังกรการขโมยสมบัติของมังกรเพราะนั้นลัคนาราศีกุมครับ14 มกราคม 2568 จนถึงประมาณ 13 กุมภาพันธ์ 2568 จะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับกับนายทหาร เมืองนี้จริงๆอ่ะมีแต่ผู้หญิง เพราะว่าผู้ชายเกิดมาเนี่ยมันจับตอนมันเลย <laughs> เนาะ ก็เลยเป็นแบบว่าเป็นดินแดนที่แบบว่าเหมือนกับเป็นดินแดนลับแล นะก็เลยแบบมีแต่ทหารเก่งๆที่เป็นผู้หญิงส่วนทหารผู้ชายจริงๆอ่ะเขาเอาไปฆ่ามังกรตั้งแต่แรก ไปไล่ล่ามังกรแล้วผู้ชายตายหมดเลย ตายหมดเลยก็เลยแบบว่าเหลือแต่พวก เนี้ยจริงๆก็เย็บปักถักร้อยอยู่ปรากฏว่าไม่มีผู้ชายเหลืออยู่แล้วในจักรวรรดินี้ก็เลยอ่ะ เนี่ย เอานางคนเนี้ยขึ้นไป คนแรกจะตายไหม <laughs> จะตุยไหมเดี๋ยวเรามาดูกันลัคนากุมนะครับลัคนากุมในช่วงเวลาของ <laughs> ที่นี่ตายกันเป็นว่าเล่น นะครับเพราะว่า <laughs> ทำหนังอะไรวะเนี่ย มันไม่ทำไม่ทำหนัง AV เนาะ อ่ะไปดูตำนานมังกรอ๋ออะไรเนี่ยมั่วซั่วไปหมดละเดี๋ยวนะ โอเคมา คนลัคนากุมนะครับวันนี้ต้องทำหนังไปด้วยก็เลยต้องทำอันนี้ไปด้วยก็เลยแบบว่า ไอเดียกระฉุมกระฉูดนะครับคนลัคนากุมครับในช่วงเวลาของ14 มกราจนถึงประมาณ13 กุมภานะครับรูปดาวมีทั้งหมด6เฟสด้วยกันส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นดาวเล็กๆที่ย้ายนะครับสำคัญที่สุดก็คือดาวอาทิตย์ก่อนนะครับอาทิตย์ย้ายไปไหนครับอาทิตย์ย้ายเข้าอยู่เรือนวินาศครับก็เจ๊งบงครับนะครับดาวอาทิตย์เองเป็นเรื่องของการงานความมีเกียรติความรับผิดชอบลัคนาราศีกุมอยู่ตรงนี้ช่วงนี้ดาวอาทิตย์เสียเพราะฉะนั้นมีเกณฑ์จะตกงานได้ไหมได้เปิดมาใหม่ปุ๊บตกงานทันทีเลยนะครับมีเกณฑ์ในเรื่องของการต้องระวังในเรื่องของการงานมีความผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดีนะครับเพราะว่าอะไรถ้าคุณไม่ระวัง มันโยกเข้าไปหา8นะครับ1โยกหา8แปลว่าการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นมีเกณฑ์ที่จะต้องเปลี่ยนแปลงงานตกงาน เปลี่ยนแปลงการเงินได้นะครับระวังไว้ให้ดีดาวไม่ได้ซีซัวนะครับไม่ได้พูดเล่นนะครับคนลัคนา กุมมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนแปลงงานตกงานได้ระวังดูแลเรื่องการงานดีๆดาวใหญ่ล่ะดาวใหญ่เอาราหูมาก่อนเลยราหูอยู่ในเรือนของกระดุมพระใช่ไหมเขาบอกว่าราหูล้วงทรัพย์ คนลัคนากุมปีที่ผ่านมาล้วงทรัพย์จนถึงพฤษภาปีเนี้ยโดนล้วงทรัพย์หมายความว่าอะไรหมายความว่ามีเงินเยอะก็ใช้เยอะ หาเงินได้ง่ายก็ใช้จ่ายได้ง่ายถ้าคนไม่มีล่ะคนไม่มีก็พยายามจะใช้จ่ายเยอะขึ้นอีกนะครับมันต้องระวังพยายามที่จะเก็บเงินในรูปแบบที่ไม่สามารถที่จะเอาออกมาใช้ได้แบบง่ายๆนะครับราหูตอนนี้นะวางอยู่ที่ไหนครับอยู่ที่เรือนของปัตตานีครับเพราะฉะนั้นกระดุมพระไปปัตตานีหาเงินให้ใครครับหาเงินให้เมียครับ นะครับหาเงินไปใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของการงานของตัวเองเกี่ยวกับหุ้นส่วนชีวิตได้ไหมได้มีเงินเข้ามาก็เอาไปใช้กับปัตตานีนะครับหรือว่าถ้าจะมองในแง่ดีล่ะ ราหูกระดุมพระในเรื่องของการหาเงินจากปัตตานีก็คือหาเงินจาก เอาเมียไปดาวอ่ะ <laughs> ใช่ไหมไม่ใช่เนาะราหูกระดุมพระก็แปลว่าเราอ่ะโอ้วิ่งไปวิ่งมาเพื่อที่จะหาเงินเพื่ออะไรเพื่อธุรกิจ หรือจากไหนจากธุรกิจของเราเองแปลว่าตอนนี้ถือว่าราหูดี ราหูดีนะราหูอยู่ในเรือนที่ดีอยู่ในเรือนกระดุมพระก็จริงแต่ว่ามันมาอยู่ในกระดุมพระแล้วก็มันมาอยู่ในปัตตานีไงถือว่าราหูโอเคนะครับราหูโอเค เนาะวุ่นวายวุ่นวายแต่ได้เงินวุ่นวายแต่ว่ามีการใช้จ่ายเงินแบบล้วงทรัพย์แต่ว่าล้วงทรัพย์ที่ไหนก็ล้วงทรัพย์ในเรื่องของการงานเอางานไปต่องานเอางานไปต่อเงินประมาณนี้ดาวเสาร์ทับลัคนาตัวเองเหน็ดเหนื่อยหรือมีเกณฑ์ที่จะแต่งงานใน2 ปีครึ่งแต่งยังไม่แต่งเนาะเพราะตอนนี้แต่งไม่ได้แล้ว 7อยู่ตรงนี้ทับลัคนาตัวเองก็คือตอนนี้เหนื่อยแล้วก็อาจจะมองเรื่องของความรักอยู่เพราะอะไรเพราะดาวศุกร์ทับตัวเราไง อย่างที่บอกคือดาวศุกร์คือเรื่องของการเงินและความรักถูกไหมถ้าเราทำนายดาวศุกร์เพียวๆเลยถือว่าดีดาวศุกร์ทับแปลว่ามีคนมารักมีคนมาชอบใช่ป่ะแต่ในขณะเดียวกันมี7ด้วย7ก็แปลว่ามีคนมารักมีคนมาชอบเหมือนกันมีความเหน็ดเหนื่อยที่จะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือว่าเป็นเรื่องของการที่จะจัดระเบียบสังคมหรือเป็นเรื่องของการที่จะต้องแต่งงานแต่ทีเนี้ยพอ6กับ7มันเจอกันเราบอกว่าเอ้า6กับ7เป็นคู่ศัตรูนี่ใช่ไหมก็เลยกลายเป็นว่าตอนเนี้ย อ่ะตกลงว่ายังไง อ่ะก็6แปลว่า การเงินและความรักทับก็แปลว่าจะมีคู่7ก็แปลว่า จะได้แต่งงานก็ได้แต่งงานไงใช่ป่ะแต่อาจจะมีการทะเลาะกันเกิดขึ้นได้ไหมได้ นะครับมีการทะเลาะกันเกิดขึ้นได้ไหมได้ นะครับก็ต้องระวังนะครับดาวดีทั้งคู่ เนาะดาว6ก็ดีทับรักเราก็ดีก็แปลว่ามีงานเงินและความรักอธิบายอีกทีนะเผื่อจะไม่เข้าใจดาว6ก็คือการเงินและความรักทับตัวเราถือว่าดีถูกไหมดาว7ก็คือเรื่องของความเหน็ดเหนื่อยความหวาดระแวงหรือว่าเขาบอกว่าดาว7ทับรักก็แปลว่าจะมีคู่ครองแปลว่าตอนนี้มีความรักและมีคู่ครองมีเกณฑ์แต่งงานถูกไหมครับใช่แต่6กับ7รวมกันแปลว่าการหย่าร้างการทะเลาะกันเพราะฉะนั้นในการที่เจอกันอ่ะ มันมีทั้งแบบว่าเรื่องที่ดีแล้วก็ต้องระวัง ความเสี่ยงในเรื่องของการทะเลาะได้ด้วย เนาะอธิบายแบบนี้มันจะได้แบบว่าเฮ้ยคบกันแล้วแบบว่าเฮ้ยไม่ใช่แบบฉ่ำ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 ชื่นอย่างเดียวไง ใช่ป่ะฉ่ำมากเดี๋ยวแบบว่า <laughs> นะเพราะนั้นต้องระวังด้วยนะครับดาวดีแต่ว่าคู่ศัตรูไม่ดีนั่นเองนะแล้วถามว่ามีตัวใดมาช่วยอ้าวมีดาวพุธไง ปากไงครับ การเจรจาไงครับมาช่วย47การเจรจาต่อรอง46ความใจเย็นเห็นไหม เข้าท่าป่ะ เนี่ยอธิบายแบบนี้อ๋อเพราะว่าเรามีความรักมีการเงินเข้ามามีความเหน็ดเหนื่อยมีความหวาดระแวงรวมกันเป็น6 7ก็อาจจะทะเลาะกันได้เราก็เลยต้องใช้ คำพูดนี่แหละมาช่วยพูดใช้ความใจเย็นนี่แหละมาช่วยให้มันไม่เกิดคู่ศัตรูรุนแรงนั่นเองนะครับ ดาวต่อไปคือดาวพฤหัสพฤหัสเองเอาไปกี้เสาอยู่ไหนเสาอยู่ที่กระดุมพระใช่ไหมอยู่ที่ตนุแล้วก็อยู่ที่กระดุมพระในช่วง3 4 5 6เนาะเสร็จแล้วไปดูที่มฤตยูมฤตยูอยู่ไหนครับมฤตยูอยู่ที่พันธุ ก็เป็นการขวนขวายอาจจะเป็นเรื่องของที่ดินบ้านอะไรเงี้ยนะครับขวนขวายหาความยิ่งใหญ่ขวนหาความเปลี่ยนแปลงและมฤตยูอยู่ในเรือนของกระดุมพระแสดงว่าขวนขวายหาเงินนั่นแหละนะครับไม่แปลไปต่างจากนั้นเลยนะครับหรือบางคนบอกว่ามฤตยูคือพันธุไม่มีบ้านอยู่กระดุมพระ ขวนขวายหาความสงบ น่าจะไปอยู่วัดนะ มันอยู่วัดอยู่ได้ไหมก็ไปดูเกตสิครับเกตมรณะหรือเกตสุภาเกตสุภาแปลว่าอยู่วัดได้ใช่ป่ะเดี๋ยวแต่เกตเดี๋ยวเกตย้ายในช่วงนี้เกตไปมรณะเขาจะย้ายออกจากวัดเนาะเขาจะไม่ให้อยู่วัดนะครับประมาณนั้น ดาวพฤหัสเองอยู่ในเรือนของพันธุขวนขวายหาพ่อหาผู้ใหญ่หาความรู้หาผู้มีอิทธิพลคอยช่วยเหลือผู้มีวิชาการคอยช่วยเหลือหรือว่าเรียนรู้ก็คือเหมือนกับ ตั้งใจจะแบบว่าเรียนสิ่งใหม่ๆอะไรเงี้ย50เขาบอกว่า ไอ้ที่เรียนมาไม่ได้ใช้ไอ้ที่ใช้คือสิ่งที่ไม่ได้เรียนมา นะครับเพราะนั้นบางทีเราก็มองหาวิชาชีพหรือมองหาบางสิ่งบางอย่างที่เฮ้ยมันแปลกไม่เหมือนใครเพราะอะไรเนี่ยมันก็โยกเข้าหาแปลกเหมือนกัน แปลกแตกต่างอาจจะมองเรื่องของการเรียนต่อปริญญาโทปริญญาเอกได้ไหมได้สำหรับคนลัคนากุมนะครับหรือมองหาในเรื่อง ที่ advance มากขึ้นในเรื่องของการที่จะหาเงินเพิ่มเติมหรือถ้ามีคดีความ ถ้ามีคดีความก็เป็นคดีความเกี่ยวกับอะไรครับ บ้านและ การเงินมันก็คดีความแค่นี้เนาะ ก็มันก็มีพวกคดีความเกี่ยวกับเรื่องของการชู้สาวไงใช่ไหมบาง คนที่นี่ไงเนาะที่ล่าสุดเนี่ย นะดารานักร้องล่าสุดเนี่ยก็คือมีคดีความเกี่ยวกับเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องของชู้สาวถูกไหมครับใช่ไหมครับเนาะตามข่าวเนาะ <laughs> ก็ตามข่าวอยู่เหมือนกันนะสรุปว่าตกลงใครพูดจริงสมัยก่อนเนี่ยนะ ที่เขาบอกว่าให้ฟังความสองข้างเนี่ย มันก็โอเคเนาะแต่ปัจจุบันเนี่ยนะผมจะบอกว่าอย่าไปฟังความสองข้างเลย เพราะฟังทั้งสองข้างฟังสี่ข้างกูก็ไม่เข้าใจ <laughs> ตกลงว่าคบกันหรือไม่คบกันครับ <laughs> ใช่ป่ะ เนาะก็ตลกเนาะไม่ตลกหรอกผมว่าเขาก็ คนนึงเขาก็พูดในลักษณะที่เรียกว่า คอยปกป้องอ่ะคอยปกป้องแล้วเห็นเขาวิเคราะห์กันออกมาตกลงมึงเพจอะไรครับเนี่ย เห็นเขาวิเคราะห์กันออกมาใช่ป่ะว่าคนเนี้ย เขาก็ฉลาดเนาะ ฉลาดในการที่จะปกป้องฉลาดที่แบบไม่ต้องอนุนี่นั่นส่วนอีกคนหนึ่งที่เป็นมูลเหตุก็เพราะว่า อะไรก็เพราะว่า เขาก็บอกไปว่าอ่ะเนี่ย ก็ให้มันเป็น อันนี้ก็ตามข่าวใช่ไหมผมก็คงไม่ได้โดนฟ้องเนาะ ให้บอกว่ามาเป็นสไตลิสต์เพื่อที่จะบังหน้าอะไรเขาพูดอย่างเงี้ยเนาะ นั่นแหละวันนั้นถ้าสมมติคุณจะมีคดีความคุณจะไม่ได้มีคดีความเรื่องของชู้สาวนะครับเพราะว่าพันธุมันก็คือเรื่องของ บ้าน เรื่องของผู้ใหญ่ผู้ชาย ราหูมันอยู่กับดุมพระมันก็คือคดีความเรื่องเกี่ยวกับเงินนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีความเรื่องเกี่ยวกับที่ดินเรื่องการเงินมากกว่าประมาณนี้นะครับชู้สาวมันก็คงเป็นพวกดาวศุกร์ ดาวราหูราหูก็ความลับก็พอได้แต่ราหูไม่ได้อยู่ในเรือนปัตตานีไงไปอยู่กับดุมพระเนาะมันก็เลยเป็นว่าถ้าคุณมีคดีความเกี่ยวกับเรื่องของบ้านในที่ดินการเงินนะครับ รอดไหม ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรก็น่าจะรอดน่าจะรอดน่าจะได้อยู่นะครับแต่ก็ต้องระวังตรงนี้เพราะว่ามันโยกเข้าหาอาทิตย์ด้วยนะครับประมาณนี้ หมดละดาวพฤหัสเองตอนนี้อยู่ที่ไหนครับอยู่ที่พันธุปุตตะนะครับอยู่ทั้งช่วงของเขาเลยก็แปลว่า คุณอาจจะมีเกณฑ์ ได้เจอผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือคุณ คุณเองต้องการที่จะเรียนรู้ใช่ไหมได้เดี๋ยวคุณจะได้เรียนรู้ ประมาณนี้นะครับเพื่อทำหน้าที่ประมาณนี้นะครับมนุษย์ยูอย่างบอกก็เป็นพันธุกระดุมพระก็ขวนขวายหาการเงิน50ในพันธุแปลว่าอะไรครับแปลว่าผู้ใหญ่แก่ๆคุณมีหน้าที่ที่จะต้องดูแลพ่อคนแก่ในบ้านด้วยหรือคุณเองอาจจะมีเกณฑ์ได้ที่ดินจาก ผู้ใหญ่แก่ๆ อาจจะเป็นพ่อก็ได้อาจจะเป็นแม่ก็ได้เพราะแม่ทับอยู่นะครับประมาณนี้นะ พอไปต่อในช่วงที่2ก็เอาไปแบบรวดเร็วเลยละกันดาวพุธย้ายไปอยู่ไหนครับอยู่ในเรือนของวินาศนะครับอยู่ในเรือนของวินาศก็ถือว่าดาวพุธเสียต้องระวังในเรื่องของการงานการทำเจรจาข้อตกลงอาจจะมีการเลื่อนออกไปหรือมีการยกเลิกข้อสัญญาตกลงการเจรจาค้าขายเรื่องของการพูดต่างๆนานาต้องระวังให้ดีเพราะดาวพุธก็ตกวินาศนะครับเพราะฉะนั้นการทำมาหากินอาจจะแย่ลงในช่วงเวลานี้ของคนลัคนากุมเพราะว่าอาทิตย์คือการงานความมีเกียรติความรับผิดชอบดาวพุธคือการเจรจาการค้าขายนะครับเสร็จแล้วดาวอังคารย้ายไปไหนต่อครับย้ายเข้ามาอยู่เรือนของปุตตะปุตตะมีดาวอังคารอยู่ก็เรียกว่าพินทุบาทนั่นคือไม่กล้าไม่ขยันอาจจะดูเหนื่อยๆวันหยุดมันเยอะเกินอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ไปต่อในช่วงที่4เลยผมไปแบบรวดเร็วเลยเนาะเพราะว่าเราได้ดู intro ไปแล้วแล้วพวกนี้มันเป็นความหมายของดาวเล็กๆแล้วก็จะวันไหนก็คือดูตามนี้ได้เลยนะครับน่าจะชัดเจนนะครับรายละเอียดต่างๆอยู่ในเพจหมดละนะครับดาวพุธดาวอังคารแล้วก็มาดาวศุกร์4เดือน4เดือนอยู่ไหนครับ <laughs> อยู่กระดุมพระโอ้ยโล่งไปยอดเลยนะครับเพราะว่าถือว่าดาวศุกร์ย้ายออกจากดาวเสาร์เพราะฉะนั้นความทะเลาะกันไม่มีละ ทะเลาะกันเรื่องความรักการเงินไม่มีละเพราะว่าดาวศุกร์ย้ายออกละศุกร์ไปอยู่ไหนไปอยู่กระดุมพระความมัวเมาความลุ่มหลงแทนถูกไหมแต่ว่ามันก็ไปอยู่กับ ราหูล้วงทรัพย์เพราะฉะนั้น มันจะล้วงหรือมันจะรับ มันอยู่ที่คุณ เข้าใจใช่ไหมครับราหูล้วงทรัพย์แปลว่า หากินง่ายหากินคล่องได้เงินมาเยอะก็เอาไปใช้จ่ายเยอะดาวศุกร์ก็มาอยู่ตรงนี้เรือนกระดุมพระการเงินของเขาอีกแล้วศุกร์ก็เป็นการเงินและเป็นความรักก็แปลว่า ได้เงินแน่นอนมีเงินเข้ามาแน่นอนครับ ถือว่ามีเงินก้อนใหญ่ๆเข้ามา มาเรื่อยๆด้วยนะครับถือว่าดีครับดาวศุกร์แต่ว่ามาแล้วจะหมดหรือไม่หมด ใช่ป่ะจะหมดไปกับใครหมดไปกับปัตตานีไง เอาไปลงทุนต่อได้ไหมได้นะครับถือว่าโอเคดาวศุกร์ย้ายดี ดาวศุกร์ย้ายดีนะครับแล้วก็มันย้ายหนี7ออกมานะครับเสร็จแล้วไปดูในช่วงของ เกตตรงนี้4เดือนนะ4เดือนนะไฮไลท์อยู่ตรงนี้นะช่วงของลูกแก้วมังกรเนี่ยเฟสที่1เนี่ยอยู่ที่ดาวศุกร์ครับเพราะดาวศุกร์อยู่ตรงนี้4เดือน อะไรก็หมดได้เนาะแล้วก็ไปต่อที่ดาวเกตดาวเกตย้ายอยู่ที่เรือนอะไรครับจากสุภะย้ายไปเป็นมรณะเพราะนั้นต้องระวังโรคภัยไข้เจ็บอาจจะเป็นง่ายหายเร็วนะครับหรือว่าเกตมรณะเหน็บชาใช่ไหมเหน็บชาได้ไหมได้โรคเกี่ยวกับเส้นประสาทได้ไหมได้ปุ๊บปั๊บทันทีทันใดได้ไหมได้สโตรกได้ไหมจ๊ะ ถ้าถามว่าอย่างเงี้ยมีอาการเกิดสโตรกหรือมีอาการต้องหัวใจได้ไหม ดูจากไหนครับ นี่ครับเส้นเลือด ดาวอาทิตย์คือเส้นเลือดถูกไหมระบบเลือดตกวินาศ ดาวเกตปุ๊บปั๊บทันทีทันใด นะครับเพราะฉะนั้น โยกเข้าหาแบบนี้ ไม่ใช่ โยกเป็นตีโกน เข้าหาพฤหัสคือหัวใจ ตามนั้นนะครับพฤหัสคือหัวใจ นะเพราะฉะนั้นเส้นเลือดหัวใจปุ๊บปั๊บทันทีทันใด โรคเส้นประสาท14059อยู่ในตีโกนที่เรียกว่าตีโกนสังหารนะครับ ฟังแล้วน่ากลัวแต่จริงๆไม่ได้อะไรนะครับมันเป็นชื่อของเขาตีโกนสังหารนะครับเพราะฉะนั้นมีเกณฑ์ต้องระวังพวกโรคพวกนี้ไว้ ด้วย14159นะครับประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นดาวเกตย้ายถือว่าไม่ดีให้ระวังดาวเกตแก้ไงครับ แผ่เมตตาส่วนกุศลเจ้ากรรมนายเวร แล้วมาช่วงสุดท้ายนะครับช่วงของ5กุมภาพันธ์จนถึงประมาณ13กุมภาพันธ์ดาว พุธย้ายขึ้นมาอีกย้ายทับตัวเราละถือว่าจากพุธปากเสียระวังปากถือว่าย้ายเข้ามาทับลัคนาถือว่าดีขึ้นนะครับการอธิบายอาจจะแบบดูยืดยาวหน่อยนะเพราะว่าดาวมันเยอะนะครับดาวมันเยอะนะครับดาวมันเยอะมันก็เลยแบบว่าอะไรวะ วิ่งไปวิ่งมาเอาใจความสำคัญมาสรุปใจความสำคัญว่าดาวที่ตกวินาศถือว่าเสียหายนะครับถือว่าเสียหายนะดาวอาทิตย์ตกอยู่ในเรือนของวินาศการงานการ ทำงานต่างๆการติดต่อเรื่องอะไรต่างๆนานาเสียหายนะครับดาวพุธย้ายเข้ามาร่วมด้วยตรงนี้ก็การเจรจาการค้าขายการสื่อสารนะครับการทำสัญญาข้อตกลงเสียหายนะครับเสียหาย2ช่วงแล้วนะครับแล้วไปต่อที่ดาวอังคารดาวอังคารย้ายเข้าเป็นปุตตะเป็นพินทุบาทอย่าที่จะไม่กล้าไม่ขยันถ้าเรากล้าเราขยันความเป็นพินทุบาทก็หายไปนะครับแล้วก็ไปต่อในช่วงยาวๆเลยศุกร์ย้ายเข้ากระดุมพระถือว่าน่าจะดีนะครับถือว่าน่าจะดี นะเพราะว่ามันก็ไปเหมือนกับไปทำมาหากินอะไรอย่างเงี้ย นะครับกระดุมพระแล้วมีราหูอยู่ก็ระวังในการใช้จ่ายเงินและการได้มากบางทีเหลิงไงก็หมดได้นะครับแล้วก็ไปที่ดาวเกตดาวเกตย้ายเข้าโอ้โห มรณะ ว่ะ เนาะโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็มาดาวพุธย้ายเข้าทับลัคนาตัวเองเพราะนั้นเมื่อกี้เห็นมังกรใช่ไหม ดีเลิศประเสริฐศรี แต่ดาวมังกรมีแค่อังคารมั้งดวงเดียวที่เสีย แต่ของคนลัคนากุมก็คือเสียเยอะเหมือนกัน นะมีช่วงดีแค่2ช่วงเองนะครับ ช่วงแต่ว่าสุกยาวโอเคนะจัดไปนะครับก็ลองดูครับว่าจะเป็นไปตามนี้หรือเปล่าว่า ถ้าให้ทำนายเนาะ <laughs> คิดว่าฆ่ามังกรได้ไหมอ่ะ คนเนี้ย คิดว่าจะไปตามล่ามังกรได้ไหม คนเนี้ย เดี๋ยวนะขอวิเคราะห์หนังหน้าแป๊บนึง <laughs> ถ้าดูจากตรงนี้เนาะ ว่าตายตั้งแต่ไฟแรกแล้วล่ะ เพราะฉะนั้น <laughs> ลัคนากุมนะครับโดนมังกรฆ่าครับสวัสดีครับ